นี่
สวัสดีครับ เนกุ
ซูชิ
เนกุ
ไข่
เอเนกุ
แซลมอน
โอเค
and ears โจค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆ ครัวแลนแดนหันษา
สวัสดีครับ
อ่าวันนี้เอกจะให้แฟนอ่าทานซูชิให้นะคะแฟนเขาไม่ชอบไข่บางทีเพื่อนๆชอบไข่ก็ใส่ไข่เพื่อนๆไม่ชอบไข่ก็ไม่ต้องใส่ไข่นะคะเดี๋ยวเอให้แฟนทานให้โชว์นะคะวันนี้เป็นคิวของแฟนทานโชว์อ่ะโอเค
โอเค
yeah ติ๊งต้องอยู่
ติงตงติงตงไตเราอ่ะ
อร่อยไหมครับ
อืม อืมอร่อยมาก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 อร่อยมากมากอืมอืมอร่อยมากมาก
อืม
อืมอืมเออโอ้
you you give to fan club
ยาอู้เฮ้ยอร่อยมากมาก
<laughs> ติงตอง
ติงตง for pink อืมอืมอร่อยมากมาก
Vier Minuten, gut.
อืมอืม
Lukas, heb met the taste. Goed?
ฮะ
Met the taste, when you taste, it's lekker.
อื ม heerlijk, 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 heerlijk. อืมโอ้อร่อยมากมาก
Alsjeblieft.
อืมไตปลาซ้ำ
อร่อยมากๆอ่าฮะ
อร่อยมากมาก นะ
แน่นอนทานเยอะๆนะครับ
การยินดีนะครับ
<laughs> แอนแซกหมาขอบคุณ
ขอบคุณ
ที่กดติดตาม
ที่กดติดตาม
และ Subscribe
และ Subscribe
ครัว
ครัว
ออลแลนด์
ฮอลแลนด์
แดนหรรษา
แดนหรรษา
By Pink
By Pink
ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากมากครับ
โอ้ very good
ขอบคุณครับ เอ่ออร่อยมากมากโอเค
อืม อร่อยมากๆใครดื้อ
ใครดู
ฮันดื้อ
ห้ามดู
Yeah and okay yeah
อืม
and it's wasabi ok
อืม Too spicy.
spicy And แทรกมาผม
ผม
ทาน
ทาน
เผ็ด
เป็ด
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับ
มันเผ็ดมากๆเลย
ไม่เทคมากมากเลย
เออ
เออ
ขอบคุณนะคะที่
ขอบคุณเลยค่ะโอ้
ขอบคุณขอบคุณนะคะที่กดติดตามครัว ออลแลนด์ แดนหรรษา By Pink ขอบคุณค่ะ
เออ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบายเช็ค
บ๊ายบาย